สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนบ่าย 3 เนาะครับเนาะ บ่ายเนี่ย หญ้าน้อยเฟืองบ่หลายครับ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้งัวเฮาอยู่รอดเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็เฮ็ดประมาณนี้เนาะครับเนาะ กินหญ้าไปแล้วก็กินเฟืองต่อเนาะครับเนาะ หญ้าก็บ่หลายดอก เนี่ย กินเฟืองกินฮำเนาะครับเนาะ กินเฟืองกินฮำ เพราะว่าหญ้าเฮาบ่หลาย เฟืองก็บ่หลายปานใดครับ เฟืองกินแบบบ่เต็มที่ปานใดเนาะครับเนาะ เนี่ย ลุงใหญ่พาเบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยครับ ให้กินฮำ กินฮำควบคู่กับเฟืองไปเลยเนาะครับเนาะ ควบคู่กับเฟืองไป เนี่ย คันเพิ่นกินฮำเบิดแล้ว เพิ่นก็สิกินเฟืองต่อเนาะครับเนาะ ถึงหญ้าผมเกี่ยวมาก็ย้านมันบ่เพียงพอนะครับเนาะ บอกง่ายๆว่าเกี่ยวบ่ไหวนะครับ งัวผมมันกินหลาย ลุงใหญ่ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้เนาะครับเนาะ เพื่อเซฟกำลังเฮาในการตัดหญ้านะ เพิ่นก็กินไปเรื่อยของเพิ่นเนาะครับเนาะ ฮำก็ฮำแก่ ฮำลุงใหญ่มันบ่แม่นฮำอ่อนเนาะครับเนาะ ฮำแก่ เพิ่นก็กินดีคือเก่าล่ะครับเนาะ เนี่ย กินฮำดีอยู่ครับ เนี่ย พวกเพิ่นก็พากันกินฮำบัก <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง งัวหญ้าบ่เป็นเต็มที่ครับ พื้นที่ก็คับแคบ เจ้าของก็ตัดหญ้ามาเต็มคันรถอีแต๊กเนี่ย กินได้บ่พอ 2 มื้อนะครับ มันสิไหวอยู่บ่พี่น้อง ผมก็เลยใช้วิธีแบบนี้เข้ามาซอยนะครับเนาะ เนี่ย ใช้วิธีนี้เข้ามาซอย ให้เพิ่นกินหญ้าแหน่ กินเฟืองแหน่ กินฮำแหน่เนาะครับเนาะ ก็กินแต่หญ้าอย่างเดียวเนี่ย เบิดคันรถอีแต๊กจั่งสิเต็มสวงเนาะครับเนาะ จั่งสิอิ่ม มันบ่ไหวเด้ผู้ตัดหญ้าครับ มันบ่ไหวติ บัดนี้ คันเฮากินหญ้าแหน่จักตัวละเข่งสองเข่ง เฮามาให้มันกินเฟืองแหน่ คือสวงมันตึงขึ้นเนาะครับเนาะ เฮาก็เพิ่มอาหาร สารอาหารให้เพิ่นแหน่ด้วยการกินฮำเนาะครับเนาะ เพิ่มสารอาหารให้เพิ่นเนาะ โดยการกินฮำนะครับ ว่างัวยืนลงหน้าฝน หญ้าบ่พอ ฟางน้อยเนี่ย ลุงใหญ่ก็เฮ็ดประมาณนี้นะครับเนาะ จักพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวคนอื่นๆ จักเพิ่นมีวิธีเฮ็ดจั่งใด ก็ลุงใหญ่ก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ คันมีวิธีดีๆกว่านี้ก็บอกลุงใหญ่แหน่เด้อครับเด้อ ลุงใหญ่ก็เฮ็ดได้ประมาณนี้ล่ะ เอาตามที่เฮามีเนาะครับเนาะ ก็กิน อันงัวแม่ใดเลี้ยงลูกก็ให้เพิ่นกินสิหลายๆ เลยเด้อครับเด้อ พิเศษแหน่จักหน่อย เพราะว่าลูกเพิ่นกินนมเนาะ เพิ่นอาจสิผอม คืองัวใดเป็นแม่สาว เป็นจั่งซี้เนาะ ก็คือให้กินก็สิบ่ท่อพวกเลี้ยงลูกปานใดเนาะ ให้น้อยๆ ลงอีกจักหน่อย ซุมเลี้ยงลูกจั่งซี้เนี่ย พิเศษเลยครับ นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ ก็กิน ฮำแก่ฮำอ่อนเพิ่นกินเบิด งัวลุงใหญ่เนาะครับเนาะ เพิ่นบ่เลือก อาหารก็กินฟางนะครับ บัดนี้ กินฮำแล้วก็กินฟางต่อเนี่ยครับ เห็นบ่ เนี่ย กินฟางต่อ ช่วงมันก็สิได้ตึงขึ้นมา น้ำอย่าให้ขาดเด้อครับเด้อ งัวยืนโรงนี่ น้ำอย่าให้ขาด ฟางน้อย หญ้าบ่หลาย ให้มีฮำซอยแหน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าลุงใหญ่บ่มีเงินซื้ออาหารดอก อย่างหลายก็มีแต่ฮำเท่านั้นเนาะครับเนาะ ส่ำนี้งัวลุงใหญ่ก็ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่นะครับเด้อ แค่นี้ล่ะ สวัสดีครับ